แล้วก็ทาเลยมันเกิดเป็นน้ำ ยายากันแรงเหนียว ต้องทาสี นี่ นี่ตัดที่หนึ่งได้หนึ่งยาวมาทิ้งไว้ปึ๊บแล้วก็ทิ้งนี้ก่อน นี่ก็
ที่ตูนะต้องกินนะไม่ต้อง
ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีน็อต น็อตนี้เบอร์แปดน็อตที่มีค่า สองปลายสว่านก็ อันนี้ก็จากนี้ ดึงขึ้น อืม มันจะเรียนได้ถึงเนี่ย แล้วก็มาฉีดตรงนี้ ดึงดึงรอบเนี่ยเยอะ มีความฉีดยากเพราะว่าตรงนี้ต้องแยก น็อตน็อตอยู่นี่สี่ตัว ห้าตัว สวมครับ ขันแน่นๆรอบหน้าก็ไม่ออกอีก มันอยู่ไหนวะ
น็อตตัวไหนตัวนี้ใช่ป่ะ
ใช่ยาวๆอ่ะ
โอ้น็อตยาว เราต้องฉีดตัวอีกหน่อยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
สนิม สนิมมันขึ้นอ่ะ
ได้อยู่เอาเลยฉีดได้ก็เอาแต่กลัวผ้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวมือมันเลอะอีก
อืม
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้วประกอบอย่างเดียว อันเนี้ย
สองเบาไปไหมสี่หนักไปไหม
ไม่แล้วดังกึกเลย กุญแจไม่หยอดอนุญาต
เรียบร้อย ทีนี้ก็ขันได้เลยใช่ไหม อ้าวที่หาย
เอาลงก่อนดิเอาตัวนี้ลง เอาเอาฝานี่ลง
แน่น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 พอยังไม่รู้
เอาว่าฝาลงแล้วแล้วเรามีแรงตรงนี้จะได้ไม่ล้ม นั่นแหละใส่ครบ
ต้องยึดก่อนไหม
แล้วก็แล้วก็ขันตรงนี้ ตัวนี้เกะกะใครแล้ว
ดึง
ดูดิ
แน่นแล้วนะ
นั่นแหละแน่นแล้ว
ใช่ไหม ตึ๊ดตึ๊ด
เวลาเข้าเอาเอาเอาตัวนี้เอาออกอันนั้นให้เข้า เพราะตัวนี้เอาเข้าแล้วมันจะแน่นจะรอบหน้าถอดไม่ออก
อ๋อ เดี๋ยวนะ เราต้อง ทีหลัง ทีเราขันน็อตก่อนแล้วใส่
ซื้อมาเวลาซ่อมหรือซ่อมบางตัวมันต้องใช้
ใส่น็อตนี้ก่อนใส่น็อตนี้ก่อนได้ใช่ไหม
ไม่อ่าบอร์ดเราใส่แล้วใช่ไหม
ใส่เรียบร้อย
ใส่เรียบร้อยแล้วใส่ได้เลยจบแล้ว
ใส่สปริง
ใส่สปริง
อ๋อเมื่อกี้ที่มันหายมันสีขาวอยู่นี่เอง
ไม่เป็นไรเยอะแยะตัดได้หมด
ทีนี้ตัวนี้เราต้องใส่สักแค่นั้นไหม
ใช่เอาฝามาก่อน
เอาฝามาก่อน
ฝาคว่ำมาคว่ำมา โอเคแล้วก็คว่ำลง
เรายังไม่ใส่นี่เลย
คว่ำลง
คว่ำลง
จะถ่ายป่ะเนี่ย
นุ่ม
จะถ่ายไหม ถ่ายแล้วใช่ป่ะ
ถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายไปแล้วใช่ป่ะ
ถ่ายตอนถอดแล้ว
ไม่ตอนนี้ถ่ายอยู่ป่ะ
ตอนนั้นอัดวิดีโออยู่
อัดอยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วเห็นชัดไหมล่ะ
นุ่ม
เห็นอยู่มั้ง
หาอย่างอ่ะถ้าหาเราต้องต้องเบรกกันแล้ว
ถ่ายหน้า ก็คือ เอาเอาสลักใส่
เดี๋ยวนะมันต้องอยู่ยังไงนะ
อืมอยู่ยังไง คือ
โอ้ยตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กยังเข้าไม่ได้
อ่า มันมีรูอยู่ข้างเนี่ย แล้วเอาไอ้ที่ไม่ใช่งออยู่ในรู ทำไงเราดึงตัวนี้ออกมาก่อน
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ใส่ในรูเนี่ย
ใส่ในรูไหนก่อน
รูนี่
ใส่รูนี้ก่อน
อ่าแล้วก็วางเป็นตรงนี้
แล้วก็วางเข้าไปในนี้
อืม
ในนี้นี่เราต้องไอ้นี่ก่อนนะ
อืม
เราก็ต้องเอา เข้าในนี้ก่อน
อ่าวันนี้อ่าถ่ายไว้เดี๋ยวจะทำให้ดูอันหนึ่ง มานี่ก็คือสอดไว้เข้าไปในนี้ นะแล้วก็จับตรงนี้
อืม
นี่เข้าไปในนี้ปุ๊บแล้วให้ลงร่องนี้ แล้วก็เรากดอย่างนี้ อ่ะอีกข้างหนึ่ง
อ๋อคล้อง
มาถ่ายให้
นะหนูใส่เข้ารูนี้แล้วทีนี้หนูก็กดลงไปในร่องนี้เลยแล้วปึ๊บ
อืม อืม
แค่นี้
อืม
เหมือนกันแล้วสองข้าง
โอเค อ่าแล้วก็ยกขึ้น
อืมมัน
อ่าโอเคนะอ่าจับไว้จับไว้เดี๋ยวเอาสลักมาให้
เดี๋ยวทีนี้ใส่สลัก
ไม่จับมือไว้
อ๋อจำแล้ว
อ่าสลักมาสองอัน
สลัก เดี๋ยวนะเมื่อกี้สลักมันต้องอยู่
สลักตรงตะแคงอยู่อย่างนี้
อย่างนี้
อ่าถ้ารุ่นนู้นอ่ะรุ่นรุ่นรุ่นเก่านู้นอ่ะจะอยู่อย่างนี้
อืมเนี่ยให้ฉากมันชิดนี่แล้วกันแล้วก็ดันเข้าไป
ใช่แล้วก็ ดันเข้าไป มันมีรูให้ตรง
อืม อ่ะ
ใส่รูให้ตรงอ่าดันไปอีกแล้วก็ยกยกหารูอ่ายกแล้วก็กดไปเรื่อยๆให้ตรงกดไปสุด
เดี๋ยวนะ อืมตรง สุดแล้ว
อ่าสุดแล้วใช่ไหม
ใช่
ยังไม่สุด
ไหนยังมีอีกเหรอ อ๋อเข้าไปให้อีก
นั่นเออนั่นแหละ
มามามาครั้งนี้หนูจัดเอง
เออ
เดี๋ยวนะมาเอาถูก
นะยกขึ้นขยับก่อนขยับให้นี่โผล่ก่อนหน่อยนึง
ขยับให้นี้โผล่ก่อนโผล่แล้วโผล่แล้ว
เออ เออนั่นแหละโผล่แล้วนะ ยกยกยกให้ตรงกับรู
นะ
แล้วก็กดเข้าไปนั่นแหละกดสุดยัง
อ่า สุดแล้ว
อ่าสุดแล้วก็ปิดมันก็จะยืดหยุ่นได้มันเป็นตัวสปริงเปิด
อุ้ยหนีบพุง
มันมันเป็นตัวสปริงเปิดประตูเนี่ยมันจะค้างไว้ ถ้าเราไม่มีสปริงตัวนั้นน่ะ มันก็จะหลุด
อืมอันนี้มันลงล่าง
อืมนั่นแหละเขาล่องเรียบร้อยอ้าวจบ
ไป
อ่าถือไว้ ตัวนั้นทีหลัง
ทีหลังได้เหรอ
อืม
<laughs> ช่วงว่างช่วงว่าง
เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเนี้ย
ช่วงว่าง
ก่อนได้แต่ถ้าว่าเป็นรุ่นที่เป็นรูอ่ะไม่ได้เพราะต้องใส่ไอ้นี้ก่อนถึงจะใส่ในรู
อืม
อ่าอันนี้เราก็ใส่ได้แล้วเปิดเปิดนี่
อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ได้อันนี้นี่ได้อ่าใส่คลัตช์ก่อน
รูนี้ได้
อ่าลงไม่ร่องลงไม่ร่องลงไม่ร่องนี่
อันนี้ใส่ง่ายแล้วก็ใส่น็อต
หมุนแรงๆเลยมันจะได้อยู่ นะ อืม โอเคเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีเดือยอยู่อ่ะ
มีร่องอยู่ตัวล็อก
นี่เดือยเข้านี้เนี่ย แล้วก็กด
ก็คือ ใส่ล็อกให้ตรง
ใช่ตัว
อันนี้คือฝาไฮดรอลิกใช่ไหม
ยิงยิงกันในไฮดรอลิกตัวเนี้ยตัวละร้อยจะซื้อมาเปลี่ยนอ่ะ
มาเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่มีน็อตสองตัวแล้วก็ดึงออกแค่นี้แล้วก็เอาออกมา
เอาชุดใหม่มาใส่ได้เลย
ใช่แต่ซื้อต้องสั่งในเว็บ
ถ้าพูดถึงไฮดรอลิกกับสปริงสปริงดีกว่านะ
สปริงดีกว่าแต่สปริงมันเป็นสนิม ก่อนพอนั่นก็หมดแล้วไปหมดแล้ว ฝั่งนี้เป็นอินเวอร์เตอร์หมด
อ๋อ